มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม
ท่าน
เอาเถอะ ไม่ต้องเรียกฉันว่าท่านเรียกคุณตาก็ได้
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเหามันจะกินกับบานเอา อ๋อกินหัว
เรียกได้ เรียกได้เท่ากับเรียกคุณตาของอภิรมย์ฤดี
โอ้ยยาวมาก
บอกฉันหน่อยได้ไหม ทำไมอภิรมย์ฤดีถึงไม่ยอมกลับไปอยู่กับฉันทั้งทั้งที่วันก่อนบอกว่าจะไปอยู่
ไอ้โศกมันบอกเหรอ
บอก
บอกว่าไงอ่ะไม่รู้
บอก ก็บอกก็สิว่าจะกลับไปอยู่กับฉัน แล้วก็บอกว่าจะมีข้อแลกเปลี่ยนข้อหนึ่งแต่สุดท้ายก็ไม่ขอแล้วก็ไม่กลับไปอยู่กับฉัน
อืมอ๋อรู้แล้ว สงสัยต้องเป็นเรื่องเงินแสนเงินนั่นแหละ เรื่องอะไร
ใช่ ฉันก็เชื่อว่าคงจะเป็นเรื่องเงินแสนนั่นเอง
ก็ใช่ไงก็เงินแสนหนึ่งแล้วไง แค่นี้นะ
ฉันรู้ว่ามีคนให้เงินแสน แต่ฉันไม่รู้ว่าใคร ฉันจะขอบใจเขา
เขาบอกจะให้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ เพราะว่าเจ้านายป้อมอ่ะมันยังไม่ได้มาเอาแล้วก็ต้องรอให้ป้อมมาออกจากสถานพินิจซะก่อนถูก
ใคร
ไกลอะไร
ใครให้เงิน
คุณอัศนัยไงล่ะ
สวัสดีครับ
ผมมีเรื่องจะถามคุณเรื่องสำคัญ
ครับ
คุณจะให้เงินหนึ่งแสนบาทแก่อภิรมย์ฤดีหรือ ขอโทษที่ถามเรื่องนี้ ยังไม่ได้ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันก่อน คุณสบายดีหรือ
ผมสบายดีครับท่าน ขอบพระคุณท่านมากครับ ใช่ครับ ผมจะให้เงินดอกโศกหนึ่งแสนครับ
แล้วทำไมคุณถึงให้ คุณไม่รู้หรือว่าอภิรมย์ฤดีมีตาที่มีเงินที่จะให้เขาได้ เขาไม่ใช่เด็กขายหนังสือพิมพ์ข้างถนนแล้วนะคุณ ผมเข้าใจว่าอภิรมย์ฤดีคงจะขอเงินคุณ หรือว่าคุณเสนอเงินให้เขาเอง
เปล่าครับ
แล้วอภิรมย์ฤดีไม่ได้บอกเลยว่าผมจะให้เงินเขา
ไม่ได้บอกนะครับ
ผมไม่เข้าใจ อภิรมย์ฤดีจะกลับบ้าน ด้วยเงื่อนไขบางอย่างซึ่งผมเดาว่าคือเงินหนึ่งแสนบาทนี่ แต่ละวันรุ่งขึ้น เขาก็เปลี่ยนใจไม่กลับบ้าน แล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องเงิน คุณพอจะรู้ไหม ว่าทำไมเขาเปลี่ยนใจ ไปขอเงินคุณ ผมรู้ว่าคุณรู้ อยู่แต่ว่าคุณจะบอกหรือไม่บอก
ผมขอสงวนสิทธิ์ของดอกโศกนะครับท่าน ผมขอประทานโทษด้วย
ไม่เป็นไร ฉันจะไม่เซาซีถาม แต่อยากจะขอร้องอะไรอย่างหนึ่งคุณอัศนัย
ครับท่าน
อย่าให้เงินอภิรมย์ฤดี
แต่ว่าผม สัญญากับดอกโศกไว้แล้วนะครับ
ผมอยากให้หลานกลับบ้าน คุณเป็นคนเดียวที่จะช่วยผมได้ คุณยังไม่ได้รับปากคุณอัศนัย
แต่ผมเป็นคนเดียวนะครับที่จะช่วยดอกโศกได้
คุณหมายความว่าอย่างไร คุณไม่เห็นใจกันบ้างเหรอ อภิรมย์ฤดีเป็นหลานสาวของผมเขาควรจะอยู่ที่นี่เขาเป็นหลานสาวของพลเอกสุดเขตรัตนชาติพันลบไม่ใช่หลานสาวของยายสมใจนามสกุลอะไรนั่น ไม่เห็นเหตุผลกันบ้างหรือไง มันบ้าอะไรกัน
ผมใช้เงินดอกโศกนะครับ ถ้าเขาต้องการเงินจากผม
แล้วมันเป็นอะไรกับคุณคุณถึงต้องให้เงินมาตั้งแสนบาท
ถ้าดอกโศกเอ่ยปากกับผม แสดงว่าดอกโศกต้องมีเหตุผลพอสมควร และผมก็เชื่อในเหตุผลนั้นครับ
ฉันถามว่ามันเป็นอะไรกับคุณ
ท่านก็ทราบว่าผมไม่มีคำตอบ แต่ดอกโศกเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับ ที่มีสิทธิ์จะเลือกทำอะไร หรือจะไม่ทำอะไรก็ได้ และผมก็เคารพในสิทธินั้นครับ
นั่นเซนส์ มันเป็นเด็กเพิ่งอายุสิบหก อย่ามาตัดสินอย่างอุดมคติอะไรแบบนั้นมันเพ้อฝันเกินไป เด็กขนาดนั้นน่ะ ต้องทำอะไรอย่างที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายสั่งสอน
แต่ท่านครับ
อย่าพูด รอให้มันโตซะก่อน ค่อยมาเล่นเรื่องสิทธิของคนอะไรนั่น
ผมเคยเห็นว่าดอกโศกไม่มีความสุขนะครับ อะไรที่ทำให้เขามีความสุข ผมก็จะทำ
คุณคิดยังไงกับหลานสาวผม
ผมแคร์ความสุขของดอกโศก เพราะดอกโศกเป็นเด็กที่มีความสุขน้อยกว่าความทุกข์ เด็กที่โตมาและมีแต่ความทุกข์เป็นเพื่อน เป็นเด็กที่น่าสงสารที่สุดนะครับ
ทำไม ทำไมคุณถึงต้องแคร์มัน
ครั้งแรกที่ผมเห็นดอกโศก นั่งพักจากการขายหนังสือพิมพ์อยู่ กำลังนั่งหน้าเศร้าไม่รู้ว่าเพราะอะไร หลังจากนั้นทุกครั้งที่ผมเห็น ดอกโศกจะร้องไห้ น้ำตาเต็มไปหน้าตลอดเวลา เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่โตขึ้นมา และมีแต่น้ำตาเป็นเพื่อน น่าสงสารนะครับ ผมจะไม่แคร์เลยนะครับว่าถ้าดอกโศกเขาคร่ำครวญตีโพยตีพายกับชีวิตของตัวเอง แต่นี่ผมไม่เคยเห็นเลย ผมเห็นในความเข้มแข็งอดทน ที่สำคัญนะครับ ดอกโศก เขาไม่ได้ให้คนอื่นตลอดเวลา ชีวิตของเขา มีแต่กิฟต์นะครับท่าน แล้วก็ไม่เคยเทคอะไรจากใครเลย แค่นี้นะครับ ที่ผมคิดกับหลานสาวของท่าน
คุณแม่คะ คุณแม่ว่าคุณตาคุยอะไรกับอนายอะคะ
อืมเดาไม่ออก แต่ท่าทางน่าจะซีเรียสพอสมควรนะ
คุณตามาแล้ว เดี๋ยวอูจะไปถามคุณตา
เออเออเออไม่ได้นะไม่ได้นี่ เราเป็นเด็กไปยุ่งเรื่องผู้ใหญ่ได้ไง
ไม่อะอูจะถาม
โอ้ไม่ได้นะนี่นี่หยุดเดี๋ยวอะไรนะพูดไม่รู้
ไม่แม่อูอยากรู้
โอ้หยุดเดี๋ยวนี้นี่
อูจะไปถามคุณตาแม
เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องนี่หยุด
่ ปล่อยอะ
โอ้โอ้ยพูดไม่รู้
ปล่อยแม่
ทำอะไรกันอะ
แม่พูดไม่ฟัง
แม่สวยคะ
มีอะไร
ไม่มีอะไรสุดสวยฉันกำลังสอนอุอยู่มานี่
ไม่จริงโอ๊ยพี่เพนโกหกต้องมีปัญหามีเรื่องอะไรกันแน่ๆเลยอู้อู้บอกนามานะนาช่วยอู้ได้ทุกเรื่องเลยโอ๊ยบอกมาโอ๊ย
นี่หยุดมาเลยปล่อย สุดสวยนี่หยุดโอ้สุดสวยปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ให้ปล่อยไงหยุดปล่อยเอ๊ะให้ปล่อย
นี่ สุดสวยอย่ามาบ้าแถวนี้นะกลับเข้าห้องเดี๋ยวนี้เลย
พี่เพนพี่เพนกล้าไล่ฉันกลับห้องเหรอฉันจะฟ้องคุณพ่อ กล้ามาก
สุดสวย สุดสวยสุดสวยเกิดอะไรขึ้นสุดสวยลูกสุดสวยสุดสวยพ่ออยู่นี่ลูกพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ลุกขึ้นมาลูกพ่ออยู่นี่ลูกพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
คุณพ่อคุณพ่อพี่เพชรใจร้ายอ่ะพี่เพชรใจร้ายพี่เพชรไล่ลูกกลับเข้าห้องอ่ะคุณพ่อคุณพ่อไล่พี่เพชรออกไปเลยไล่ออกไปเลย
ไม่ไม่มีอะไรลูกสุดสวยสุดสวยเดี๋ยวพ่อว่าให้เพนพัก พ่อขอร้องนะอย่ามีอะไรกับน้อง เธอก็รู้ว่าน้องมีอาการเป็นยังไงอะ ไม่มีอะไรลูก
ค่ะ แต่คุณพ่อก็ช่วยคุมสุดสวยหน่อยนะคะ อย่าปล่อยให้ออกมาหาเรื่องกับใครต่อใครอย่างเงี้ย
ใคร ใครหาเรื่องพี่เพชรตัวเองนั่นแหละหาเรื่องตัวเองนั่นแหละหาเรื่อง
สุดสวยสุดสวย สุดสวยไปกับพ่อสุดสวยไม่ไม่ลูกสุดสวยสุดสวยไปกับพ่อ มาไปกับพ่อไปกับ ไปลูกเดี๋ยวพ่อว่าให้นะเดี๋ยวพ่อว่าให้ลูกเดี๋ยวพ่อว่า
น้าสวยนี่แย่จริงๆเลย
พอ โอ้ โอ้เป็นหลานพูดอย่างนี้ถึงน้าได้ไง
ก็น้าสวยบ้านี่
นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง อย่าให้แม่ได้ยินโอ้พูดอย่างนี้ถึงน้าอีก
ก็หรือมันไม่จริงค่ะแม่น้าสวยเป็นบ้าคุณตาพาไปรักษาเพื่อสงสารลูกสาวคนเล็กแต่รักษาไม่หาย น้าสวยเป็นบ้าแถมยังเป็นสาวแก่อีก
ทำไมคุณพ่อไม่ไล่พี่แพน ทำไมคุณพ่อไม่ไล่พี่แพนพี่แพนใจร้า
สุดสวยเดี๋ยว
ย
ทานยานะลูก
ทำไมลูกต้องทานยาด้วยอะคุณพ่อ ลูกไม่ได้ป่วยซะหน่อย
ยาบำรุงลูกนะ ลูกทานนะลูกนะลูกจะได้แข็งแรงลูก
คุณพ่อ ลูกไม่แข็งแรงหรอกนะ
ฉันบอกให้หยุดไงฉันบอกให้คุณหยุดคุณจะไปไหนอ่ะไม่ต้องไปทำงานเลยนะฉันบอกให้คุณหยุดอยู่กับฉันอยู่ที่บ้านนี่ไงหยุดเดี๋ยวนี้นะ ช่วยฉัน คุณฉันบอกให้คุณหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด
เฮ้ย สำคัญ
ร้องทำไม ร้องทำไม ฉันบอกให้หยุดร้องเลย หยุด หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะหยุดร้องเดี๋ยวนี้หยุด เดี๋ยวนี้เลย เห็นไหม ลงมาดูน้องเดี๋ยวนี้ เร็ว
คุณแม่คะ ยาค่ะ คุณแม่ปวดหัวมากไหมคะ ทานสองเม็ดเลยนะคะ จะได้หายเร็ว
เดี๋ยวอุ แม่มีเรื่องจะคุยกับอูสองข้อ
ๆค่ะคุณแม่
สงสารน้าสุดสวย ทำดีกับเขามากๆ
ทำไมอะคะ
แม่มีเหตุผลของแม่ ข้อสอง ถ้าลูกจะรักใครแต่งงานกับใคร อย่ารักอย่าแต่งกับผู้ชายเจ้าชู้ แม่จะภาวนาทุกวันขอให้ลูกพบผู้ชาย ที่ไม่ทำร้ายผู้หญิงเพราะว่าไปมีเมียน้อย
เหมือนคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ แม่โชคดีที่พ่อขยันทำงาน และที่โชคดีที่สุด พ่อไม่เคยมองผู้หญิงคนอื่นเลย
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณ
ตระกูลครับเป็นเจ้าของบริษัทนี้
เจ้าของ
เป็นหุ้นส่วนนะครับ
อ๋อ ฉันมาหาสนายนะคะ
อ๋อมาหาคุณอัศนัยนัดไว้หรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
เอ่อถ้าคุยเรื่องธุรกิจนี่คุยกับผมก็ได้นะครับ
ถ้าไม่คุยเรื่องธุรกิจคุยไม่ได้เหรอคะ
ก็ เอ่อ
อุ๊ย สวัสดีค่ะ มหาสนายค่ะ
จากไหนคะ
ปริยากมลค่ะ
สักครู่นะคะ
ไม่ได้นัดไว้ค่ะ